ส่วนข้อสิบเอ็ดค่ะบริษัทนี้ตั้งขึ้นโดยมีข้อบังคับหรือไม่มี ตรงนี้ให้เลือกเลือกได้ค่ะบางคนก็บอกว่ามีข้อบังคับบางคนก็ตอบว่าไม่มีข้อบังคับถ้ามีข้อบังคับคุณจะเสียอากรสแตมเพิ่มอีก คุณจะเสียค่าอากรสแตมเพิ่มอีกแปลว่าต้นทุนในการจดจัดตั้งคุณก็จะสูงขึ้นเพิ่มขึ้นการมีข้อบังคับข้อบังคับมันจะระบุในเรื่องที่สำคัญโดยเรื่องนี้ค่ะก็คือรอบบัญชี ถ้าคุณจดทะเบียนจัดตั้งแล้วบอกว่ามีข้อบังคับแบบนี้ตามตัวอย่างบอกว่ามีข้อบังคับถูกไหมคะแปลว่าคุณต้องกำหนดรอบบัญชีตั้งแต่เริ่มต้นเลยเลือกรอบบัญชีให้เลยว่ารอบบัญชีคุณเนี่ยจะเป็นแบบไหนซึ่งรอบบัญชีจะมีอยู่สองรอบค่ะก็คือรอบ ปีปฏิทินเริ่ม หนึ่งมกราถึงสามสิบเอ็ดธันวาของทุกปีเขาเรียกว่ารอบ รอบบัญชี ถ้าแบบมีข้อบังคับนะตัวเจี๊ยบเองเวลาจดให้ลูกค้าเจี๊ยบเลือกแบบไม่มีข้อบังคับ เมื่อก่อนทำมีข้อบังคับแต่เดี๋ยวนี้คือทำแบบไม่มีข้อบังคับ ก็คือถ้าเกิดเลือกเอ่อแบบมีข้อบังคับข้อบังคับจะเป็นคนกำหนดเลยค่ะว่ารอบปีมันเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเราเลือกว่ารอบคือหนึ่งมกราถึงสามสิบเอ็ดธันวาของทุกปีแปลว่าปีแรกที่เพิ่งจดทะเบียนจัดตั้งเช่นจดทะเบียนจัดตั้งเดือนกรกฎา มันก็จะชนแค่สามสิบเอ็ดธันวาต้องปิดงบรอบที่หนึ่ง อันนี้เขาเรียกว่าแบบมีข้อบังคับ แต่ถ้าเกิดจดแบบไม่มีข้อบังคับ คุณสามารถเลือกได้สองรอบค่ะ รอบที่หนึ่งก็คือรอบแบบเขาเรียกว่ารอบปีปฏิทินแบบไม่มีข้อบังคับนะ กับรอบแบบที่สองคือรอบค่อมปีหมายความว่าลืมค่ะปีแรกเปิดขึ้นมาแล้วไม่ได้ทำอะไรอ่ะแล้วก็ลืมไม่ได้ปิดวันที่สามสิบเอ็ดธันวาสามารถไปปิดอีกวิธีหนึ่งได้ก็คือไปชนวันที่สามสิบมิถุนาปีหน้าแล้วค่อยปิดก็ได้สรุปก็คือถ้าเกิดคุณจดทะเบียนแบบมีรอบข้อบังคับเลือกได้แค่เพียงหนึ่งรอบแต่ถ้าเกิดคุณจดทะเบียนแบบไม่มีข้อบังคับคุณสามารถเลือกได้สองรอบ
นี่หนึ่งกันยาป่ะ
รอบค่อมปีก็ต้องเริ่มวันที่หนึ่งกรกฎาคมสิอาจารย์
อ่ะผมไม่รู้เอาเอา
หนึ่งกรกฎาคมถึงสามสิบ มิถุนา
หนึ่งกรกฎาคม
ถึงสามสิบมิถุนาหกสองเอ้ยหกหนึ่ง สามสิบมิถุนาหกหนึ่งอันนี้เขาเรียกว่ารอบค่อมปีถ้าไม่มีข้อบังคับเลือกสองสองรอบแบบไหนก็ได้ถ้ามีข้อบังคับก็เลือกได้แค่รอบเดียว
ตอนนี้ตั้ง
คำว่ามีข้อบังคับคือระบุเข้าไปในข้อบังคับเลย
นี่เนี่ยระบุตรงนี้แหละข้อสิบเอ็ด
อ๋อ
โอเค
ระบุตรงนี้แหละมันสามารถขีดค่าได้สองฝั่งจะขีดค่าถ้าขีดค่าคำว่ามีแปลว่าไม่มีข้อบังคับ ถ้าขีดค่าคำว่าไม่มีแปลว่ามีข้อบังคับ พอมีข้อบังคับมันจะมีเอกสารแนบอีกเป็นข้อบังคับให้ติดอากร ให้ติดอากรเดี๋ยวเราเปิดไปเดี๋ยวเราจะมีนะคะแต่ถ้าเกิดเราใส่แบบนี้ปุ๊บให้รู้ทันทีเลยว่าเลือกรอบไม่ได้บางคนค่ะลืมปิดเห็นไปปรึกษาสำนักงานโทรบางทีโทรมาหาเยลโล่อาจารย์เนี่ยเปิดบริษัทมาปีหกหนึ่งค่ะ เปิดมาตอนเดือนสิงหา เปิดมาเดือนสิงหาเราเราไม่ได้ปิดบัญชีค่ะอาจารย์แต่ตอนนี้หนูอยากเลิกบริษัทแล้วค่ะจดสามีหนูไปจดมาแล้วก็จดทิ้งไม่ได้ทำอะไรแล้วก็คิดว่าอยากจะเลิกค่ะคราวนี้ก็เลยจะมาปรึกษาอาจารย์ค่ะว่าเลิกได้ไหมค่าทำบัญชีเป็นยังไงบ้างค่าสอบบัญชีเป็นยังไงบ้าง เราก็บอกว่าอ๋อค่าสอบบัญชีนะคะบอกไม่ได้เลยทันทีตอนนี้เพราะถ้าเกิดตอนที่จดทะเบียนคุณจดว่ามีข้อบังคับแปลว่าคุณจะโดนงบสองปีคือปีหกหนึ่งหนึ่งงบปีหกสองอีกหนึ่งงบ แต่ถ้าเกิดข้อบังคับคุณจดว่าเออข้อตรงเนี้ยข้อสิบเอ็ดจดว่าไม่มีข้อบังคับแปลว่าคุณสามารถเลือกเป็นรอบค่อมปีได้เมื่อเป็นรอบค่อมปีปุ๊บคุณโดนงบการเงินแค่เพียงหนึ่งงบเท่านั้นคุณจะประหยัดกว่าซึ่งตอนนี้ต้องไปเช็คก่อนเช็คที่ไหนล่ะเช็คที่นี่แหละบจสาม ข้อบังคับตรงนี้ว่ามีหรือไม่มี มันจะเกี่ยวข้องกับการเลือกรอบตอนปีแรกโดยส่วนใหญ่เรามักจะเลือกรอบเป็นปีปฏิทินกันแต่ถ้าเกิดเราก็จดเผื่อไว้ก็ได้แบบไม่มีข้อบังคับเผื่อลูกค้าเขาอยากปิดแบบรอบค่อมปีจะได้เสียไม่ไม่เสียค่าปรับหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ จดแบบปลายเปิดเอาไว้
จบแบบไม่มีดีกว่าใช่ไหมครับอาจารย์ ถ้า
ข้อดีข้อเสียก็จะแตกต่างกันเนาะเดี๋ยวเราไปดูข้อบังคับกันเขาว่ายังไงกันบ้าง